ซื้อคอมมือสองยังไงให้ไม่ถูกหลอก ทำไม Core i3 ถึงแรงกว่า Core i7 รหัสท้าย CPU แต่ละรุ่นหมายความว่ายังไง รุ่นไหนแรงกว่ากัน คลิปนี้มีคำตอบครับ คอมครับทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่าย สวัสดีครับ ผมบอลคอมคราฟนะครับ คลิปนี้ไอ้บอลก็จะมาเล่าเรื่องหลังบ้านกัน อี พี สี่ แล้วนะครับผม ซึ่งในช่วงหลังมานี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ตามเพจคอมคราฟอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้บอลเนี่ยเล่นมีมล้อ i3 กับ i7 บ่อยมากนะครับ เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยโดนทักมาเรื่องนี้เยอะจริงๆนะครับ ก็คือช่วงนี้เนี่ยมีพวกร้านขายคอมมือสองมาเยอะนะครับผม แล้วก็จั่วหัวแบบภาษาการตลาดสุดๆนะครับ เดี๋ยวไอ้บอลจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ก็คือคอมประกอบแรงๆ แจ่มๆ เล่น จี ที เอ พับ จี SCUM ลื่นหัวแตกใช้ CPU i7 การ์ดจอ NVIDIA Hard Disk สอง เท ลงเกมได้เยอะในราคาเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น บอกเลยว่าถ้าใครได้ยินอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีความรู้เรื่องคอมนะครับผม โอ้โห จ่ายตังค์ซื้อเลยแน่นอนนะ
Shut up and take my money.
ซึ่งที่เขาเขียนมาเนี่ยครับ มันเป็นภาษาการตลาดสุดๆนะครับผม บอกว่า i7 ก็ไม่ได้บอกว่ารุ่นอะไรนะผมบอกว่าการ์ดจอ NVIDIA แต่ก็ไม่รู้รุ่นอะไรนะ แล้วเล่น จี ที เอ วี ลื่น พับ จี ลื่น SCUM ลื่นเนี่ย มันได้กี่เฟรมนะครับผม ก็ไม่ได้บอกนะ ไอ้บอลก็เลยลองทักแชทไปถามเขาดูนะครับผม ปรากฏว่าเป็นตัว i7 สองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับผม Gen สอง นี่คือเก่ามากเลยนะ ประมาณสัก แปด ปีได้แล้วนะครับผม การ์ดจอ NVIDIA ของเขานี่ก็เป็นตัว จี ที เอ็กซ์ เจ็ดห้าศูนย์ Ti นะครับผม รุ่นอดีตเคยเทพนะครับ แล้วก็แรมตัวเครื่องเนี่ยมีแค่ สี่ กิกเท่านั้น ฮาร์ดดิสก์ สอง เทเนี่ย ฮาร์ดดิสก์ สอง เทจริงๆนะ แต่เครื่องไม่มี เอส เอส ดี มาให้ ถามจริง เปิดคอมเนี่ยบอกเลยว่าโคตรช้านะครับผม แรม สี่ กิกเนี่ยมันจะเล่น พับ จี SCUM ลื่นได้ยังไงกันเนี่ย สงสัยเล่นบนความละเอียด สามร้อยหกสิบ พี หรือเปล่าเนี่ย ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่จะซื้อคอมมือสองหรือว่ามือหนึ่งก็ตามนะ ควรดูสเปคให้เป็นก่อนนะครับ โดยเฉพาะเจ้าตัว CPU เนี่ยไม่ใช่ว่า Core i7 เนี่ยจะแรงกว่า Core i3 ทุกรุ่นนะครับผม ความเข้าใจเนี่ยถือว่าผิดมหันต์เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัว CPU Core i3 หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ เนี่ยมือหนึ่งเขาขายกันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในขณะที่ CPU Intel Core i7 เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ มือสองนะครับ ย้ำว่ามือสองนะเขาขายกันอยู่ที่ราวๆ ห้าพัน บาทนะครับผมจะเห็นได้ว่าส่วนต่างเนี่ยห่างกันถึง สองพัน บาทเลยนะครับ ถ้าใครที่แบบจะซื้อมาใหม่เนี่ยแนะนำว่าไปซื้อตัว Core i3 แล้วเอาส่วนต่างตรงนั้นน่ะไปซื้อบอร์ดใหม่คุ้มกว่าแน่นอนนะครับผม อันนี้คือในกรณีที่เพื่อนๆมีการ์ดจออยู่แล้วนะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมตัว Core i7 มันยังแพงกว่าตัว Core i3 เนี่ยส่วนตัวแล้วไอ้บอลก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า CPU รุ่นไหนแรงกว่ารุ่นไหนอ่อนกว่านะครับ อันนี้ไอ้บอลก็มี เทคนิคมาแนะนำกันนะครับผมก็คือไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ ซี พี ยู benchmark dot net นะครับเดี๋ยวไอ้หมอจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะ อันนี้จะขึ้นภาพให้ดูนะครับก็คือตัว Core i สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า F เนี่ยจะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพนะผม CPU Mark ของเขาเนี่ยจะได้มากกว่าตัว Intel Core i เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เสียอีกนะครับผมก็คือได้คะแนน เก้าพันหนึ่งร้อยแปด ส่วนตัว Core i เจ็ด เนี่ยได้แค่ แปดพันหกร้อย เท่านั้นนะครับ เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยตัว Core i สาม จะแรงกว่าตัว Core i เจ็ด ถึง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นก็พอจะสรุปได้ว่าเจ้าตัว Core i สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า F เนี่ยจะแรงกว่า i เจ็ด ทุกตัวเลยที่ต่ำกว่า Gen เจ็ด นะครับผมเอาละครับลำดับต่อมานะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรหัสต่อท้ายของ CPU กันบ้างนะครับ เอาเฉพาะรุ่นหลักๆที่มีขายในปัจจุบันนะครับผมมาเริ่มต้นด้วยกับทางฝั่งของ Intel นะครับผมบน Desktop พี ซี นะยกตัวอย่างตัว Core i เจ็ด นี่แหละ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็คือไม่มีอะไรต่อท้ายเลยนะครับ ก็คือจะเป็น CPU รุ่นปกตินะครับผมมีการ์ดจอ on board สามารถต่อจอแยกออกจากพอร์ตหลังเมนบอร์ดได้เลยนะครับผมถัดมานะครับรหัสที่ลงท้ายด้วย F นะครับก็คือยกตัวอย่างเป็นตัว Core i สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ F ตัวนี้เนี่ยก็คือจะไม่มีการ์ดจอ on board ทำให้ไม่สามารถต่อจอแยกได้จากหลังเมนบอร์ดนะครับต้องพึ่งการ์ดจอแยกด้วยนั่นเอง ส่วนรุ่นที่ลงท้ายด้วย K นะครับผมก็คือรุ่นที่ overclock นะครับยกตัวอย่างก็เป็นตัว i เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ K เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะแรงกว่าตัว เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ธรรมดานะครับผมซึ่งพวกรหัส K เนี่ยต้องใช้กับบอร์ดที่สามารถ overclock ได้ด้วยนะครับผมก็คือถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่ไม่ได้ใช้งานพวก overclock อะไรต่างๆเนี่ยซื้อแค่รหัสธรรมดาหรือว่ารหัส F ก็ได้นะครับส่วนรหัสที่ลงท้ายว่า เค เอฟ เนี่ยก็คือรุ่นที่สามารถ overclock ได้แต่ไม่มีการ์ดจอ on board นั่นเองนะส่วนทางฝั่ง Desktop ที่เป็นของ เอ เอ็ม ดี นะครับผมยกตัวอย่างตัว Ryzen ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ นะครับผมตัวนี้จะไม่มีการ์ดจอ on board ก็คือจะเหมือนกับตัว Intel ที่เป็นรหัส F นั่นเองนะถ้าเพื่อนๆจะใช้งานเนี่ยก็จำเป็นต้องมีการ์ดจอแยกด้วยนะครับส่วนรุ่นที่ลงท้ายด้วย X นะครับผมยกตัวอย่างเช่น Ryzen ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ X เนี่ยก็คือจะมีความแรงมากกว่าตัว สามหกศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็คือเอาไป โอ ซี ได้อีกเหมือนรหัส เค เอฟ ของทาง Intel นะครับผมส่วนรหัสที่ลงท้ายด้วย G นะผมยกตัวอย่างเช่น Ryzen ห้า ห้าหกศูนย์ศูนย์ G ก็คือจะมีการ์ดจอ on board ในตัวนะผมเหมือนกับพวก Intel ที่ไม่มีรหัสอะไรเลยต่อท้ายนะครับผมฟังแบบนี้ก็อาจจะดูสับสนกันสักนิดหนึ่งนะต้องทำความเข้าใจกันสักหน่อย และทีนี้มาดูทางฝั่งโน้ตบุ๊กกันบ้างนะครับผมเริ่มจากฝั่ง Intel กันก่อนนะครับผมปัจจุบันเนี่ย CPU Intel บนโน้ตบุ๊กนะครับผมจะมีทั้งหมด สี่ รหัสหลักๆด้วยกันนะครับก็คือรหัส U รหัส G รหัส H และก็ เอช เค นะครับโดยตัวรหัส U กับรหัส G เนี่ยจะเป็นรุ่นประหยัดพลังงานนะครับผมประสิทธิภาพเนี่ยจะสู้พวกรหัส H กับรหัส เอช เค ไม่ได้นะครับผมรหัส H กับ เอช เค เนี่ยจะเป็นตัว High Performance ประสิทธิภาพสูงนะครับแล้วก็ เอช เค เนี่ยจะสามารถ overclock เพิ่มได้อีก คือ เอช เค เนี่ยแรงที่สุดแล้ว ส่วนของ เอ เอ็ม ดี นะครับที่มีขายในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม รหัสด้วยกันนะครับ ก็คือรหัส U นะครับผมเป็นตัวประหยัดพลังงานนะครับ รหัส H ก็เป็น High Performance นะครับ แล้วก็รหัส เอช เอ็กซ์ เนี่ยก็คือรุ่น โอ ซี ได้เหมือนกับ เอช เค ของ Intel นั่นเองนะครับ จะเป็นตัวแรงที่สุดที่มีขายในตลาดโน้ตบุ๊กนะครับผม ดังนั้นนะครับเวลาเพื่อนๆจะซื้อคอมหรือโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะเป็นมือสองหรือว่ามือหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรดูรหัส CPU ให้เป็นด้วยนะครับ จะได้ไม่โดนหลอกนั่นเองนะ ด้วยความหวังดีจากแอดมินบอลนะครับผมอยากให้เขาไปหลอกเลยว่าตัว i7 ตัวนี้มันแรงนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะอ่อนกว่าตัว i3 ในยุคนี้อีกนะ รหัสตัวเลขหลัง CPU คือสำคัญที่สุดนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเรื่องเล่าหลังบ้าน อี พี สี่ นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel คอมคาร์บด้วยนะครับ